สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ก็มื้อนี้ก็มาเกือบบ่ทันครับมื้อนี้ มาดันป่ายางนะครับ ป่ายางเก่านะครับ ตัดต้นขายนะครับ เหลือก็สิเป็นพวกเศษกิ่งไม้นะครับ โอ้โห ดันเกือบบ่ไปครับ หนักแท้เดะครับนั่น เบิ่งทรงนะ มื้อนี้ก็เอาฝานสามครับ ฝานสามมาลงครับ บ่รู้ว่าสิไถเข้าบ่ เพราะว่าต้น อ่า ที่แปลงนี้ก็น่าจะอยู่หว่างเกินสิบปีนะครับ ที่บ่ได้ไถนะครับ เพราะว่าต้นยางก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ก็บ่ทันรู้นะครับว่าเพิ่นสิไถ อ่า ปลูกอิหยังอีกเนาะ ยังบ่ทันเห็นเจ้าของสวนอยู่ครับ บ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่ พอดี มาแต่ธุระก็เลย มาเห็นรถว่ารถบ่อยู่เรือน ก็เลยแล่นลงมานำเบิ่งนะครับ โอ้ พอดี ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บัดใดแท้ใช้เพลาเดียวครับ ว่าอยู่เป็นหยังคือฟรี ดันจนฟรีเลยครับ ไร่แปลงนี้ก็ห่างจากบ้านอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ อยู่ใกล้ใกล้บ้านนะครับ จักสิไถอันนี้จักบ่ ย้านเจอตอยางอยู่ครับ ก็น่าจะไถได้เฉพาะร่อง ร่องตรงไอ้นั่นนะครับ ร่องตรงกลางนะครับ หม้องแถวยางคงสิปล่อยไว้ก่อนนะครับ ต้นยางที่ตัดไปก็เหมือนอยู่สวนนั่นล่ะครับนั่น สวนข้างข้างกันนั่นล่ะครับ ต้นใหญ่ประมาณนั้นล่ะครับ ที่เพิ่นตัด ตัดขายนะครับ เพิ่นสิมาเฮ็ดสวนผลไม้นะครับ แต่ว่าบ่ทันรู้นะครับว่าสิปลูกอิหยัง แสดงว่า อ่า ผลไม้ชนิดนี้ต้องมีราคามากกว่ายางพาราแน่นอนครับ มาเบิ่งกันครับว่าสิไถเข้าบ่นะครับ อ้าว คือบ่ออกมาจักเทื่อล่ะ <laughs> สงสัยเข้าเพลาหน้าอยู่ครับ มาแล้วครับ เข้าบ่ครับ เข้าดีอยู่เดะครับ เบิ่งทรงฝนนี่ ฝนตกหว่างบ่กี่มื้อนี่ครับ เจอตอแล้วครับ ไปบ่เป็นเลยครับ ป๊าด เข้าดีขนาดครับ ดินก็งามครับแถวบ้าน ปลูกหยังก็งามเดะครับนี่ นี่ก็สิไถตรงริมก่อนนะครับ เพราะว่าสิได้ดันพวกเศษกิ่งไม้ออกไป ไว้ทางริมริมนะครับ แล้วก็ มันจั่งสิได้ไถหมดนะครับ มีฮอดเสียงวัวครับ เพราะว่าด้านหลังก็เป็นคอกวัวเพิ่นนะครับ ก็ ถือว่าเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ เพิ่นคนขยันครับ อันใดที่เป็นเงินเป็นทองเพิ่นเอาหมดเลยครับ เจ้าของสวนนี่ครับ โอ้ เข้าดีแรงครับ ไปแบบเนิบเนิบครับ แต่ว่าเข้าดีขนาดเลยครับ ป๊าด พู้นน่ะ พู้นน่ะ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนะครับ ก็ พี่น้องเห็นต้นไม้ใหญ่ทางหลังบ่ครับ นั่นก็แต่ก่อนก็เป็นสวนยางเก่านะครับ ก็ เป็น มันหมดอายุขัยนะครับ กรีดมาโดนแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจตัดต้นขายนะครับ เพื่อเอา เงินมาทำทุนนะครับ เพื่อปลูกผลไม้นะครับ เพิ่น ก็เลย ตัดทิ้งหมดเลยครับ ปลูกผลไม้หมดเลยครับ รื้อเทิงแปลงใหญ่แปลงน้อยเลยครับ ตอนนี้เจ้าของเพิ่นยังบ่ทันมาเลยครับ บ่รู้ว่าอยู่ไสนะครับ สงสัยไปเฮ็ดธุระมั้งครับ เลยบ่ได้มีโอกาสถามเลยนะครับ พู้นนี่ครับ มาแล้วครับ คุณเจ้าของสวนเพิ่นมาแล้วครับ โอ้ คือไปอยู่ทางพู้นน้อบัด เลยบ่ได้ถามจ้อยว่าสิปลูกหยัง เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนครับ น่าจะดันกิ่งไม้ไปไว้ทางขอบนั่นล่ะครับ เอาไว้ขอบแดนนะครับ สิได้ไถง่ายง่ายนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบ ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ